เรื่องเนี้ยบางทีเราคุยเนี่ยนะครับ195คนเนี่ยเราไม่รู้พื้นฐานของผู้ฟังเลยนะครับเพราะฉะนั้น เอาสิ่งที่ตรงกันก่อน เอาสิ่งที่ตรงกันก่อนนะครับ อะไรคือหลักฐานของศาสนา อูซู้ลเลยพื้นฐานเลย อัลกุรอาน อะไรคือคำว่าหลักการศาสนา นะครับอัลกุรอาน หะดีษ อัลกุรอานคือวจนะของพระเจ้าหะดีษคือนะครับวจนะของศาสดามุฮัมมัดซึ่งจะถูกใช้อธิบายอัลกุรอาน นะครับ แล้วก็บนอะไรครับ อัลกุรอานหะดีษนะครับอิจมะและก็กิยาส หลักฐานเนี่ย นะครับคือ สิ่งที่เราเชื่อตรงกันว่าเป็นหลักฐานทางศาสนา นะครับเป็นที่กลับของการพูดว่าเรื่องศาสนาจะทำอะไรได้ไม่ได้ข้อที่หนึ่งเคลียร์ไหมถ้าประเด็นนี้เคลียร์ก็เคลียร์พิมพ์เคลียร์มานะครับ เคลียร์ไหมมีอะไรจะแย้งในประเด็นนี้ไหมเราต้องเห็นร่วมกันก่อนนะครับ เราต้องเห็นตรงกันก่อนในเรื่องจะคุยปัญหาเรื่องเมาลิด ถูกต้องไหม บนความเข้าใจของชาวสลัฟ บนความเข้าใจของบรรดาสี่อิหม่ามถูกต้องไหม สี่อิหม่าม เอาละเคลียร์ประเด็นแรกเคลียร์สองนะครับ เมาลิดนะครับเป็นเรื่องศาสนาหรือเรื่องมุอามาลัต เมาลิดสิ่งที่งานฉลองประจำปีนะครับงานฉลองประจำปีทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นการจัดงานรำลึกนะครับจัดงานรำลึก งานฉลองประจำปีเราไล่เลยตั้งแต่งานสุเหร่า งานสุเหร่าเป็นอาดะห์เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่เจาะจง นะครับบรรดาอุลามะและนักวิชาการนะครับตั้งแต่ชาวสลัฟไม่ว่าจะสลัฟหรือคอลัฟเนี่ยนะครับให้การกำหนดนะครับเรื่องงานประจำปีว่าเป็นประเพณีเนี่ยนะครับ หรือจะเป็นอาดะห์จะเป็นเรื่องศาสนาเนี่ยก็คือจำนวนที่เจาะจง นะครับ ดังที่เราเห็นในบรรดาหะดีษนะครับเช่นนะครับการถกเถียงของนักวิชาการผมยกตัวอย่างในเรื่องของการถกเถียงว่านะครับ เป็นเรื่องของซุนนะห์นะครับหรือเป็นเรื่องของอิบาดะห์ นะครับเช่นในกรณีของอินทผลัม7เม็ดในการแก้ไสยศาสตร์ นะครับ อิหม่ามอัตตอฮาวี นะครับบอกว่าไงครับการที่ระบุว่า7เนี่ยนะครับ เป็นอะไรครับเป็นเรื่องเจาะจงเป็นเรื่องอิบาดะห์เป็นเรื่องซุนนะห์คุซูซียะห์ของคนในยุคนั้นอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมพอมีการมีจำนวนเข้ามาเฉพาะเจาะจงจะเป็นเรื่องของการอิบาดะห์ เฉพาะตัว นะครับ การปักก้านอินทผลัมของท่านนบีเป็นมุอญิซาตเป็นซุนนะห์คุซูซียะห์เฉพาะตัวของท่านนบีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันมีรายละเอียดทางวิชาการในการพิจารณาว่าอะไรเป็นอาดะห์ นะครับอะไรเป็นศาสนาบัญญัติเป็นเรื่องของนะครับชารีหรือชาริอะห์ นะครับไล่ไปทีละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านรู้เรื่องนี้ คำถามต่อมาที่น่าสนใจ นะครับหลังจากถามว่าเมาลิดเป็นอาดะห์ นะครับหรือเป็นชาริอะห์ หรือเป็นอาดะห์ที่เอาชาริอะห์ที่อนุญาตมารวมกัน แล้วกำหนดเฉพาะเจาะจง นะครับงานสุเหร่า เป็นอาดะห์ที่เอาเปิดด้วยกับการอ่านอัลกุรอานที่อนุญาตโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็เอาการสรรเสริญศอลาวาตนบีนะครับเข้ามาอยู่ในงานเช่นเดียวกันกับงานเมาลิด แต่ ทำไมสามารถกระทำได้ นะครับทั้งที่ก็จัดทุกปี นะครับความต่างอยู่ตรงนี้ครับ ความต่างในการแยกระหว่างงานนะครับที่เป็นอาดะห์ ก็คือการเจาะจง การเจาะจงจำนวนสถานที่เวลา นะครับ นี่ยังไม่รวมถึงนะครับการอิงการ์ดเมื่อมีผู้คนนั้นไม่ปฏิบัติ นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเนียดยังไงเพราะว่าอินนามาอามาลุบินเนียดเนียดมันอยู่ในใจว่าผู้จัดนั้นเขาเนียดเอาอะไรเนียดแสวงหาความใกล้ชิดด้วยกับงานด้วยกับการเป็นประเพณีด้วยกับการมองว่าเป็นสัตว์เราจะรู้เนียดคนได้ยังไงถูกต้องไหม การรู้เนียดไม่เนียดเนี่ยเกณฑ์ทางวิชาการก็คือการที่มันถูกจัดทุกปีโดยขาดไม่ได้ และจะต้องทำวันนั้นแบบเจาะจง แบบนี้เขาเรียกว่านะครับมันมีนัยยะทางการแสวงหาความใกล้ชิดต่อพระองค์อัลเลาะห์เนื่องจากการเจาะจงของมัน นะครับการเจาะจงของมันซึ่ง เราจะไม่พบในงานสุเหร่า งานสุเหร่าเนี่ยถ้าสับบุรุษไม่พร้อมสุเหร่านี้จัดไม่ได้แปลว่าสุเหร่าอื่นจะต้องจัด แบบนี้เป็นการแสดงเนียดว่าไม่เจาะจงให้เป็นเรื่องศาสนา สุเหร่าดารุ่นนะครับดารุ่นมุตตะกีนนะครับจัด งานน้ำชาประจำปีไม่จำเป็นที่นะครับสุเหร่าที่นะครับสุเหร่าที่ยะลาจะต้องจัดตามไม่จำเป็นแบบนี้คือการไม่เจาะจง แสดงว่าจะไม่มีสับบุรุษที่งานดารุ่นมุตตะกีนเนี่ยนะครับไปบอกว่าใครก็ตามไม่จัดงานประจำปีเนี่ยนะครับฮารอมหรือว่าไม่รักมัสยิดบ้านของอัลลอฮ์จะไม่มีคนพูดอย่างนี้เลย แต่ในทางกลับกันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ มีการอิงการ์ดกันในผู้ที่ไม่จัดงานเมาลิดนบี เรื่องนี้จึงเป็นเนียดนะครับที่มองได้โดยตรงว่านะครับมีผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่างานเมาลิดนบีนั้นเป็นเรื่องศาสนาโดยตัวหนึ่งก็คือมันได้รับการเจาะจงว่าจัดในเดือนรอบิอุลอาวาน นะครับได้รับการเจาะจงในการจัดในการครบรอบวันเกิดครบรอบวันคล้ายวันเกิดของท่านนบี นะครับผมยกตัวอย่างให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ทุกคนเราเริ่มจุดที่คุณกับผมนี่เห็นตรงกันก่อน จุดที่คุณกับผมเห็นตรงกันก็คือศาสนานั้นสมบูรณ์แล้ว ศาสนานั้นสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับนั้นท่านนบีบอกว่านะครับ อะไรครับ มันอาดะซะฟีอัมลีนาฮาซามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรอดใครก็ตามนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมานะครับในสิ่งที่ฉันฟีอัมลีนาฉันไม่ได้นำมาหมายถึงเรื่องศาสนานะครับ ฟะฮุวะรอดนะครับอัลลอฮ์นั้นจะไม่ตอบรับในเรื่องของศาสนา นะครับในวันหะดีษที่เราอ่านบนคุตบะห์ นะครับในวัน ในวันอะไรครับการรวมตัว นะครับผู้คนจะถูกต้อนนะครับ จะมีคนกลุ่มหนึ่งนั้นถูกมาลักกีดกันไม่ให้เข้าไปยัง บ่อน้ำของท่านนบี นะครับบุคคลเหล่านั้นก็คือบุคคลที่ทำบิดอะห์ ก็คือบุคคลที่ทำอุตริกรรมในเรื่องของศาสนา นะครับ ในบรรดานักวิชาการได้มีการใช้ศัพท์ในการแบ่งนะครับบรรดาสี่อิหม่ามเห็นไหม ผมอัลกุรอาน นะครับหะดีษ นะครับอิจมะคือการเห็นตรงกันของบรรดา นะครับอุลามะนะครับแล้วก็กิยาสเห็นไหมผมจะเริ่มมาเรื่อง บรรดาสี่อิหม่ามแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น นะครับเมาลิดเกิดขึ้นครั้งแรกในราชวงศ์ฟาติมียะห์ นะครับ บรรดาอุลามะนะครับ ในสายทาน นะครับ ของชาวสลัฟหรือที่เรียกว่าตัวเองว่า Salafi เนี่ยให้ระมัดระวังในสิ่งที่ ซอฮาบะนั้นมีโอกาสกระทำได้แต่ไม่กระทำเพราะอะไรครับซอฮาบะนั้นรักนบีมากกว่าเรา คำถามก็คือ ถ้าเมาลิดนบีจริงเนี่ย นะครับคำถามที่ตามมาค่อยๆคิดตามนะครับทำไมนบีถึงไม่จัด โทษครับทำไมซอฮาบะของท่านนบีถึงไม่จัดวันเกิดให้กับท่านนบี ทำไมถึงไม่จัดอันนี้เป็นคำถามที่อยู่ให้อยู่ในใจไว้นะครับถ้าเป็นเรื่องศาสนา ส่วนนะครับในประเด็นที่ผมเคยถกเถียงกับพี่น้องคณะเก่าที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบอันนั้นอีกประเด็นนึงนะครับ ประเด็นการจัดเมาลิดในนิยามของอิหม่ามนะวะวีนั้นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งมันจะตรงกับงานสุเหร่า มันจะตรงกับงานสุเหร่านะครับจะต้องไม่มีในเงื่อนไขคือต้องไม่มีสิ่งฮารอมนะครับ จะต้องไม่มีสิ่งฮารอมไม่มีการปะปนชายหญิงเงื่อนไขของอิหม่ามนะวะวีเต็มไปหมดเลยนะครับค่อยว่ากัน คิดตามผมไปเรื่อยๆศาสนาสมบูรณ์แล้ว คุณกับผมเห็นตรงกัน นะครับคุณกับผมเห็นตรงกันการประดิษฐ์ประดอยในเรื่องศาสนา ถ้าศาสนาสมบูรณ์แล้ว ทำไม มันก็จะมีคำถามจาก อาชัยรอที่ไม่ใช่นักวิชาการถามกลับมายังผมว่าทำไมไม่ขี่อูฐขี่รถทำไม นะครับในบรรดานักวิชาการชาวสลัฟก็จะมีการแบ่งหลายประเภทนะครับหนึ่งในการแบ่งประเภทของบิดอะห์ก็คือบิดอะห์ทางภาษา บิดอะห์เนี่ยแปลว่าการอินโนเวชันการประดิษฐกรรม บิดอะห์ทางภาษา นะครับบิดอะห์ ดุนยาวี บิดอะห์ในเชิงของทางโลกเช่นนะครับ บิดอะห์การที่ในยุคท่านนบีนะครับ ไม่มีรถในยุคเรามีรถในยุคของท่านนบีอาซานโดยปากเปล่า นะครับในยุคเราใช้ไมโครโฟนนะครับอันนี้เขาเรียกว่า method หรือว่าเครื่องมือในการทำให้หลักการนั้นนะครับ ยังคงเดิมการใช้นะครับไมโครโฟน เพื่ออาซานนะครับการใส่ นะครับ diacritic หรือว่าเครื่องหมายสัญลักษณ์การอ่านในสมัยของท่านอาลี นะครับสิ่งนี้ไม่เรียกว่าการ innovation ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอัลกุรอาน เห็นไหมครับ ไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอัลกุรอาน จับประเด็นให้ดีนะครับ การอ่านแบบนะครับการอ่านแบบนั้นเนี่ยนะครับส่งผลนะครับทำให้เราอ่านถูกแบบเดียวกับท่านอาลีมาจนถึงปัจจุบัน นะครับในการอ่านแบบฮับ นะครับ นะครับ เป็นกีรออาที่เราใช้มาจนถึงปัจจุบันเห็นไหมนั่นคือประโยชน์ที่เกิดขึ้น นะครับเป็นบิดอะห์อะไรครับเป็นบิดอะห์ฮะซะนะห์ นะครับที่มีการใช้ นะครับการใส่สระนะครับการอ่านสัญลักษณ์การอ่านนะครับ เพื่อที่นะครับอนุรักษ์นะครับไม่ให้การอ่านนั้นผิดพลาดเช่นการอ่านผิดพลาดคืออะไรการเว้นวรรคผิดพลาดเช่น ในภาษาไทยตากลมกับตากลมเนี่ยคนละความหมายเลย ฉันนั่งตากลม กับฉันนั่งตากวรรคลม ฉันนั่งตากลมกับฉันนั่งตากลมเนี่ยไดอะคริติกหรือสัญลักษณ์การอ่านจึงเป็นบิดอะห์ ที่เป็นเครื่องมือเพื่อให้ศาสนานั้นคงอยู่ นะครับศาสนานั้นคงอยู่ ไม่ใช่บิดอะห์ทางชะรีอะห์บิดอะห์ทางศาสนา ที่จะส่งผลให้หลักการหนึ่งหลักการใดเปลี่ยนแปลงไป นะครับเครื่องมือที่ใช้เชิดชูหลักการนะครับให้หลักการนั้นอำนวยความสะดวกไม่ใช่เครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงหลักการศาสนา นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เขาเรียกว่าบิดอะห์ทางภาษาแล้วก็บิดอะห์ดุนยาวีวันนี้ให้รู้จัก2ประเภทจริงๆมีมากกว่านั้นนักวิชาการแบ่งมากกว่านั้นและใช้ศัพท์คนละตัวกันนะครับอันนี้เอาให้เข้าใจง่ายๆก่อน บิดอะห์ในเรื่องศาสนาเพราะฉะนั้น หะดีษที่ยกกันในคุตบะห์วันศุกร์กุลบิดอะตินโดลาละวะกุลโดลาละติลฟินนักทุกๆบิดอะห์นั้นโดลาละ ทุกๆโดลาละนั้นหลงผิดและทุกๆความหลงผิดจะนำไปสู่นรกคำนี้ไม่ได้แปลว่าคนทำบิดอะห์นั้นจะถูกโยนลงนรก นายเอทำบิดอะห์ฉะนั้นนายเอจึงถูกโยนลงนรกไม่ใช่บรรดานักวิชาการบอกว่านะครับบิดอะห์นั้นเป็นหนึ่งในบาปใหญ่ที่เป็นบาปที่เหนือกว่ามัสยิด ผู้ที่ทำบิดอะห์นั้นนะครับ บาปของบิดอะห์นั้นเรายังไม่เราเข้าใจนิยามก่อนแล้วเราจะกลับไปยังคำตอบของเรื่องเมาลิดนะครับวันนี้ปูพื้นก่อน ทำไมบิดอะห์ถึงเป็นเรื่องซีเรียสนะครับเราเอาเรื่องที่เห็นตรงกันก่อน บิดอะห์จะไม่ได้กินน้ำจากบ่อน้ำของท่านนบีนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่บรรดาอุลามะนะครับได้ชี้แจงว่าบาปของบิดอะห์นั้นเป็นบาปใหญ่ที่เลวร้ายนะครับมากกว่าการทำซีนาและการดื่มสุราเพราะว่า ผู้ที่ทำบิดอะห์นั้นจะไม่รู้ตัวจำ keyword ได้ดีนะครับ ผู้ที่ทำบิดอะห์นั้นจะคิดว่าเขากำลังทำความดีอยู่ เขาจะคิดว่าเขาไม่ได้ทำความผิดอะไร แต่คนที่ทำซีนาและคนที่กินเหล้าโดยตัวเนี่ยจะรู้ว่าเป็นความผิดแต่อดไม่ได้โอกาสที่จะเลิกจากบาปมุสยิดที่เป็นบาปใหญ่ มีมากกว่าการทำบิดอะห์ซึ่งเป็นบาปใหญ่ บาปที่เป็นบิดอะห์จึงเป็นบาปที่อยู่เหนือบาปมุสยิดเพราะมันเลิกยากกว่า เห็นไหมครับคำถามก็คือ นะครับ การเอาเรื่องศาสนาทั่วไปนะครับมารวมมายำรวมกันการเอาเรื่องศาสนาที่ศาสนาอนุญาต ทั่วๆไปการอ่านกุรอาน การซิกุลลอฮ์เอามารวมกันและตั้งชื่อและทำพิธีกรรมที่อ้างว่าเป็นประเพณีนะครับแล้วทำเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะครับ ถ้ามันทำได้เนี่ย แล้วอะไรคือบิดอะห์ที่บรรดาอุลามะบอกว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาทำผิดอยู่เขาจะคิดว่ามันเป็นความดี อาจารย์อาริฟีนจึงถามพี่น้อง อาชัยเราะห์ว่าการกระทำแบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยใครคือผู้ที่จะถูกทำโทษไม่ให้กินน้ำที่บ่อน้ำท่านนบี สรุปสุดท้ายแล้วเราสามารถเอาอามาอิบาดะห์ทั่วไปมายำรวมกันหมดชวนคนอื่นมาทำรวมกันหมด โดยที่ไม่สมรูปแบบการเจาะจงไม่สนคำอธิบายเรื่องการเจาะจงวันการเจาะจงประเภทใดเป็นอิบาดะห์การเจาะจงประเภทใดเป็นอาดะห์ นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วบาปบิดอะห์จะไม่มีอยู่จริงเลยทุกคนจะอ้างบิดอะห์ฮะซะนะห์หมดเลย ทุกคนจะอ้างบิดอะห์ฮะซะนะห์หมดเลยก็มันดีไม่ใช่เหรอบังอ่านกุรอานไม่ดีเหรอละหมาดเยอะๆดีไหม ละหมาดเยอะๆดีถ้าผมทำแบบนี้ล่ะทำได้ไหม ผมเคยยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นภาพนะครับ ผมเอาอิบาดะห์ที่เป็นอามทั่วไปเช่นการละหมาดหลังอาบน้ำละหมาดสุนัต การนะครับ การละหมาดในยามเช้านะครับ การละหมาดในยามเช้าเนี่ยมีการละหมาดหลังอาบน้ำละหมาดมีตัวบทรองรับนะครับพอเราไปอาบน้ำละหมาดเนี่ยเราสามารถละหมาดสุนัตได้ ผมตั้งชื่อให้ใหม่ วันนี้เดี๋ยวผมทำเลย ไม่มีใครพูดหรอกครับอาบน้ำหลังละหมาดอาบน้ำละหมาดอาบน้ำละหมาดสุนัตไม่ดีไม่มีใครพูดหรอกครับมันดี วันนี้ผมถาม คุณ คนที่ถามผมเมื่อกี้เนี่ย นะครับยังไม่ต้องไปแตะเรื่องเมาลิดนะ ผมถามว่าละหมาดสุนัตเนี่ยดีไหมดีทุกคนบอกว่าดีครับ นะครับมีตัวบทรองรับด้วย นะครับและผมเอาตัวบทอื่นๆมาที่เป็นการละหมาดสุนัตนะครับ ในเวลาสายละหมาดดูฮา เอาคุณค่าของละหมาดดูฮามาว่านะครับริสกีจะเพิ่มพูน เอาคุณค่าโดยรวมมาเป็นหลักฐาน แล้วผมก็เอาหะดีษที่อนุญาตละหมาดสุนัต หลังอาบน้ำละหมาดมาและผมทำการนะครับชวนคนอื่นมาแล้วผมตั้งชื่อใหม่ว่านะครับวันนี้ผมชวนท่านผู้ฟัง200ชีวิตนะครับที่เป็นมุสลิมเฉพาะที่เป็นมุสลิม เรามาละหมาดลุสกีกันผมตั้งชื่อว่าละหมาดลุสกีนะครับ แล้วโดยเราจะทำเดือนละครั้ง นะครับโดยเราจะทำเดือนละครั้ง นะครับ โดยเราจะทำเดือนละครั้งนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องนั้นจุดประสงค์เพื่อให้พี่น้องนั้นระลึกถึงละหมาดดูฮา จะทำให้พี่น้องนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับละหมาดเพื่อเพิ่มพูนริสกีในตัวเองโดยการผมตั้งชื่อใหม่ว่าละหมาดรุสกี นะครับตั้งชื่อว่าละหมาดรุสกี นะครับ แล้วเมาลิดไม่ดีตรงไหนนะครับละหมาดรุสกีไม่ดีตรงไหนครับ ผมเอาหลักฐานมามีหมดเลยเนี่ย ผมถามว่าทำได้ไหม ทำเดือนละครั้งนะครับแล้วผมชวนคนอื่นมาทำ นะครับผมชวนคนอื่นมาทำ ระยะแรกเนี่ยนะครับระยะแรกมันก็จะ มันยังไม่ดังครับ มันยังไม่ดังครับคนก็เริ่มน้อยหลังๆปุ๊บ คนก็เริ่มมากขึ้น คนก็จะเริ่มละหมาดรุสกี นะครับในที่สุดเป็นไงครับพอทำกันมากๆปุ๊บก็จะทำตามกันเมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี นะครับ เมื่อทำไปร้อยปี ไม่ใช่ครับไม่ใช่คุณไปครับคำถามก็คือมันทำไม่ได้ครับ คำตอบก็คือแม้กระทั่งผมเคยถามคำถามเนี่ยกับคนที่บอกว่าทำเมาลิดได้เขาบอกทำไม่ได้ครับบิดอะฮ์ เป็นบิดอะฮ์ครับเพราะว่านานไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าละหมาดรุสกีจะถูกบรรจุอยู่ คนรุ่นหลังผมไปเนี่ยอีก100 ปี200 ปีเนี่ยจะละหมาดรุสกีกันเป็นประจำ ในช่วงเวลาแรกเนี่ยนะครับจะมีคนกระทำบ้างไม่กระทำบ้างอย่างไม่เจาะจงถูกต้องไหมครับ เหมือนประวัติของเมาลิดนบีเลย มีคนกระทำบ้างบางปีทำบางปีไม่ทำไม่เจาะจง นะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็จะเป็นประเพณีที่คนทิ้งไม่ได้ โดยการแอบอ้างความใกล้ชิดแสวงหาความใกล้ชิดต่อพระองค์อัลเลาะห์ นะครับเมื่อเวลาผ่านไป ยังไม่ต้องอะไรเลยครับ ท่านนบีไปนำละหมาดนะครับกิยามุลไล3 วันท่านนบียังจะต้อง ยับยั้งเอาไว้ การละหมาดกิยามุลไลไม่ดีหรอครับดีครับแต่ท่านนบีกลัวว่าการที่ท่านนบีไปเป็นประจำนั้นจะเป็นวาญิบของประชาชาตินี้เพราะประชาชาตินี้มีความเคร่งครัดในการตามนบี เมื่อท่านนบีไปเป็นประจำท่านนบีกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นวาญิบ ที่จะถูกประทานมาให้แก่ประชาชาตินี้เพราะการละหมาดยามค่ำคืนนั้นเป็นวาญิบต่อตัวนบีเท่านั้น ไม่ใช่ต่อประชาชาติของท่าน ต่อประชาชาติของท่านนั้นเป็นเพียงสุนนะห์เท่านั้นเห็นไหมความระมัดระวังต่อในเรื่องศาสนา นะครับ เรื่องศาสนา นะครับหาหลักฐานใช้จากอะไรครับหลักฐานเราจากไหนอะไรนะว่าเป็นหลักฐานอัลกุรอาน หะดีษหาหลักฐานใช้ จากไหนครับอัลกุรอาน หะดีษอิจมา และอะไรครับ กิยาสของบรรดาอุลามะ หาหลักฐานใช้ในเรื่องศาสนา นะครับและหาหลักฐานห้ามในเรื่องดุนยาในเรื่องทางโลก ถ้าคุณทำกลับกันเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอูซู้ลของคุณเนี่ยเพี้ยนเช่น นะครับในเรื่องดุนยานะครับคุณไปหาหลักฐานใช้ให้กิน ในเรื่องศาสนาหาหลักฐานใช้ให้กระทำถ้าไม่มีหลักฐานใช้ให้กระทำจากสี่หลักฐานข้างต้นอย่าเพิ่งทำ เพราะท่านนบีเป็นผู้ที่นะครับนำศาสนามาอย่างสมบูรณ์แล้วเหตุผลก็คือเวลาเรื่องศาสนาหาหลักฐานใช้ให้กระทำ ถ้าศาสนาไม่ได้ใช้ให้ทำอย่าทำเรื่องทางโลกหาหลักฐานห้ามถ้าศาสนาไม่ห้ามกระทำได้ทั้งหมด และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพี่น้องสลับดอกกัน ถ้าพี่น้องสลับดอกกันเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพี่น้องเกิดการสลับดอกกันวุ่นเลยครับเช่น นะครับเมื่อสักครู่นี้เรื่องศาสนาละหมาดซุบฮีเป็นเรื่องศาสนาหรือเรื่องทางโลกครับ ละหมาดซุบฮีเป็นเรื่องศาสนาหรือเรื่องทางโลกครับ ละหมาดซุบฮีเป็นเรื่องศาสนาหาหลักฐานอะไรครับ หาหลักฐานใช้ให้กระทำจากไหนครับอัลกุรอานหะดีษเมื่อเรากลับไปหาละหมาดซุบฮีนะครับมีกี่รอกาตจากอัลกุรอานและหะดีษ เราจะได้ว่าใช้ให้เราทำสองรอกาตที่เป็นสุนัตก่อน และสองรอกาตที่เป็นฟัดดู ซึ่งเป็นสองรอกาตก่อนนั้นเป็นสุนนะมุอักกะดะ เห็นไหมครับเราจะได้คำตอบ แต่ถ้าเราทำกลับกันละหมาดซุบฮี เราไปอ้างว่าเอ้ากนบีไม่ได้ห้ามอัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามละหมาดหกรอกาตจบเลยไหมพังไหม เราจะละหมาดไม่เหมือนคนอื่นเลย นี่คือการทำบิดอะห์ศาสนาก็จะคนก็จะละหมาดตามใจตัวเองเลยถ้าเราใช้ตรรกะว่านะครับก็อัลกุรอานไม่ได้ห้าม กับเรื่องศาสนา ถ้าเราใช้ตรรกะนี้ในเรื่องศาสนาทุกตัว อิสลามมีการปฏิบัติอยู่5ข้อถ้าเราใช้ตรรกะนี้ทั้ง5ตัวพังเลยครับทุกคนต่างทำตามใจตัวเองได้หมดเลย ศาสนาก็จะมีการประพฤติประเทศหนึ่งก็จะทำอย่างหนึ่งประเทศหนึ่งก็จะทำอีกอย่างหนึ่ง พัง เรื่องดุนยาหาหลักฐานห้าม คำถามก็คือถ้าเราสลับดอกกันนะ ถ้าเราสลับดอกอูซู้ลตัวเนี้ยเราสลับดอกกัน เรื่องดุนยาเช่นเราตั้งคำถามว่านะครับการกินกะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ย นะครับมีการสั่งใช้ในอัลกุรอานหะดีษนะครับแล้วก็อิจมะแล้วก็กิยาสของอุลามะหรือไม่ เราตั้งคำถามว่าอัลลอฮ์เนี่ยนะครับแล้วก็ท่านนบีเนี่ยใช้ให้เรากินกะเพราไก่ไข่ดาวหรือไม่การกินกะเพราไก่ไข่ดาวเป็นเรื่องมุอามาละเป็นเรื่องอาดะห์ ของชนท้องถิ่นหรือเป็นเรื่องศาสนาครับการกินกะเพราไก่ไข่ดาว เป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องอาดะห์ของคนไทย เราสลับดอกกัน เราไปหาหลักฐานใช้ให้กระทำเจอไหมเราเจอไหมว่าอัลลอฮ์ใช้ให้เรากินกะเพราไก่ไข่ดาวกินเจอไหมครับหาเจอไหม ในสี่หลักฐานอัลกุรอาน หะดีษ อิจมะกิยาส เราจะหาเจอไหมครับ หาไม่เจอเพราะว่าอะไรครับเรื่องดุนยาโดยรวมโดยกว้างแล้วหาหลักฐานห้ามกินหมูห้ามกินสัตว์ที่ล่าสัตว์อื่นด้วย เขี้ยวเล็บห้ามกินสัตว์ ที่อะไรครับตายด้วยตัวเองเห็นไหมครับห้าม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 หาหลักฐานอะไรครับหาหลักฐานห้าม เห็นไหม หาหลักฐานห้ามเห็นไหมครับเรื่องดุนยาวี หาหลักฐานห้ามถ้าไม่ห้ามตราบใดที่ไม่ห้ามทำได้ แต่พี่น้องกลับมาถามอะไรครับ นะครับกลับมาถามว่านะครับก็ไม่มีหลักฐานห้ามเมาลิดนี่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมมีหน้าที่ตอบอย่างสุดความสามารถ นะครับในฐานะผู้ตักเตือนนะครับ ผมไม่ใช่นักวิชาการในฐานะที่ผมเรียกร้องให้พี่น้องไปศึกษาต่อเท่านั้นนะครับ และนี่คือสุดความสามารถของผมและก็ด้วยความจริงใจของผมนะครับ